จะเช ทุชนะสังสคัง พะเช สาธุสมาคมัง กระ ปุญญมโหรตัง สระ นิจมะนิจตัง หลีกเลี่ยงคนผ่าน สังสรรค์บัณฑิต ทำดีเป็นนิจ คิดถึงอนิจจัง อย่าคบคนหมู่ร้ายทรชน คบแต่บัณฑิตคนปราชญ์แท้ วันคืนรวดเร็วดล บุญเร่งทำนา เห็นอนิจ นั่นแล ล่วงพ้นสงสาร ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่เปิดคลื่นรับฟังเสียงจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัด พัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และท่านผู้ฟังที่เปิดรับฟังจากระบบ YouTube Facebook ทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นอาทิตย์กลางเดือนของเดือนนี้ แล้วก็ เป็นการขึ้นเดือน สิบเอ็ด วันแรก เดือน สิบเอ็ด มาแล้ว ก็ใกล้จะ ออกพรรษาแล้วนะเหลืออีกประมาณ ไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว นี่ช่วงท้ายพรรษาแล้ว เมื่อวานซืนนี่ฝนตกหนักเลย แต่ว่าเมื่อวานนี่สำคัญมากสำหรับชาวภาคใต้ ส่งทายาย <laughs> หรือว่าจิงเปรต ส่งตายายแล้ว ส่งเปตชนแล้ว มีการพูดติดตลกเล่นๆว่า เวลาเขาหยอกล้อกัน อ้าว นายจ้าอะไรก็ว่าเขาลบกันแล้วนี่ยังไม่ลบที่เป็นหรือจะไม่ไปอ่ะ <laughs> หมายถึงมันก็หยอกว่าอ๋อยังยังเหลือเปรตอยู่คือหยอกล้อกัน แต่ถ้าว่ากันแบบ เจ็บๆว่ากันรุนแรงก็คือเป็นคนไม่ดีคนเปรตนะแต่ว่าเปตชนก็คือ ญาติของเราที่ ล่วงลับไปแล้ว อาจจะเคย ทำบาปทำกรรมมา แม้แต่เราท่านเองท่านผู้ฟัง ถ้าระลึกชาติได้นี่ไม่แน่เราอาจจะเคยเกิดเป็นเป็นเปรตหรือสัตว์นรกมาก่อน และที่สำคัญชาตินี้ก็อย่าได้ประมาทว่าเราจะไม่มีโอกาสไปเป็นเปรตหรือไม่ไม่มีโอกาสไป เป็นสัตว์เดรัจฉาน ขึ้นอยู่กับ บุญบาป หรือว่ากุศลอกุศลที่เรา ทำในชาตินี้ จึงควรที่จะเร่งขวนขวายทำบุญให้มาก ป้องกันไว้ก่อน ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสเอาไว้แล้ว ว่าภพภูมินั้นมีอยู่จริง การเกิดขึ้นตั้งอยู่นั้น แม้ไม่มีใครบอกเราก็เห็นชัดด้วยตนเองว่ามันมีอยู่จริงแล้วเป็นไปตาม เหตุปัจจัยของทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าง ที่บอกว่าการทำบุญอุทิศกับผู้วายชน หรือว่าเปตชนบรรพบุรุษนี่ ทำสืบทอดสืบต่อมานานแล้ว มีความแตกต่างระหว่างการทำบุญให้กับ บรรพบุรุษ หรือว่าการที่ญาติโยมมาทำในในวัด วันสำคัญ อย่างเมื่อวานนี้เราก็เห็นว่าทำไมเอา ขนมเดือนสิบ ไปวางไว้ที่นอกวัดบ้าง ที่ริมกำแพงบ้างที่ประตูวัดบ้าง ตามโคนต้นไม้ต่างๆบ้าง ก็เพราะมีความเชื่อว่า เปรต หรือว่า ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วที่ทำบาปไว้มาก จนไม่สามารถเข้ามาในเขตบุญยสถานได้ คือวัดวาอารามหรือสถานปฏิบัติธรรม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีคนดีอยู่หรือว่ามีผู้ปฏิบัติทรงศีลทรงธรรมอยู่เปรตก็เข้ามาไม่ได้ แต่ว่า เราลูกหลานก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เข้ามาในวัดไม่ได้ ก็เลยไปตั้งไว้นอกวัด หรือบางสถานที่เขาก็ทำหลาเปรต ทำให้ บรรดาลูกหลานมา ชิงเปรตเป็นการ สืบทอดรักษาประเพณีเอาไว้ และหลังจากนั้น พิธีกรรมที่สำคัญก็คือ กรวดน้ำอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับ ญาติโกโหติกาผู้ล่วงลับเหล่านั้น ท่านกวางก็ผ่านไปด้วยดีปปีนี้ผ่านไป ก็ปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะ <laughs> เพราะฉะนั้น คิดว่าคงจะกลับหมดแล้วนะ เปรตหรือว่าเปตชนคงไม่หลงเหลืออยู่ หรือว่าถ้าใคร เป็นห่วงก็ จะตามไปก็ได้ <laughs> หมายถึงตามไปด้วยจิตตามไปด้วยใจทำบุญกุศลตามส่งไป ส่วนตัวท่านยังมีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีต่อไป เคย พูดไม่นานมานี้บอกว่า เวลาเราทำหน้าที่นี่ งานวัดไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เสีย คำว่างานวัดก็มีหลายความหมายอีกตามตัวอักษร วัดดอเด็กคือวัดที่เป็นสถานที่ วัตระ วัตระก็คือวัด กิจวัตรการปฏิบัติ โดยเฉพาะในเทศกาลพรรษาก็มีการไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ปัดกวาดดูแลเสนาสนะ ประกอบกิจการ ในทางพระพุทธศาสนา ศาสนพิธี โดยมากช่วงเดือนตุลาคมนี่ญาติโยมจะทำบุญกันเยอะ ทำบุญในวัดบ้างนอกวัดบ้างอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ เรียกว่างานวัดก็ไม่ขาดงานราษฎร์ก็ไม่เสีย งานราษฎร์ไม่เสียก็ยังเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการอยู่ อย่าง เนี่ยเมื่อ วันซืนที่ผ่านมาในวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็ไปที่เทศบาลตำบลควนขนุน มีการ สวดพระพุทธมนต์ ถวายเป็น พระกุศล น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า มีการตักบาตรกับพระสงฆ์จำนวนมาก นี่ก็ถือว่าเป็นงานราช งานราชการมีการเป็นวันถือว่าเป็นวันหยุดราชการด้วย นะหรือว่าวันสำคัญต่างๆ ที่ยังต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการ พระภิกษุคณะสงฆ์ยุคปัจจุบันก็ทำหน้าที่กันมากมาย แม้แต่ในครั้งพุทธกาลเอง พระพุทธองค์ทรงประกาศพระศาสนา อายุยืนยงคงอยู่มาถึงยุคของเราได้ก็เพราะว่า มีพระภิกษุสงฆ์สาวก ได้ร่วมกันทำหน้าที่ การบริหารกิจการคณะสงฆ์ก็เป็นไปด้วยความมั่นคงมีความแข็งแรง เปรียบเสมือนบริษัทใหญ่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ต่างก็ทำหน้าที่ บางครั้งบางคราวมีเรื่องราวปัญหาเกิดขึ้น ก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันแก้หลายๆคนหลายๆฝ่าย จึงทำให้ศาสนาของเรา อยู่รอดปลอดภัยและก็เจริญงอกงามมาถึงทุกวันนี้ ทีนี้ถ้าพูดถึงทางจิต อันนั้นพูดถึงเรื่องภายนอกแต่เรื่องภายใน ก็ต้องพูดถึงเรื่องของประโยชน์ ประโยชน์มันเกี่ยวเนื่องกันทั้งภายในและภายนอก อย่างเราบำเพ็ญประโยชน์ในทางจิตก็เรียกว่า อัตตหิตสมบัติ ประโยชน์ส่วนตน เช่นว่าให้ทานสมทานศีลเจริญภาวนาหลักๆก็ได้กับตนก่อน แล้วปรหิตปฏิบัติ การทำหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นหรือสังคม นี่ก็ต้องทำให้เกิดความเรียบร้อย โดยอาศัยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงวางไว้แล้ว ศาสนาแม้จะล่วงมา สองพัน กว่าปีแล้วแต่ก็ยังทำให้เราได้รับประโยชน์จากศาสนาทั้ง อัตถประโยชน์และปรหิตประโยชน์ นี่เพราะเรา ตั้งใจทำหน้าที่อย่างดีแล้วก็มี คณะสงฆ์ร่วมกับ ทางหน่วยงานราชการ ร่วมกันทำหน้าที่การบริหารกิจการคณะสงฆ์ก็มีการ วางกฎระเบียบอย่างที่บอกว่าเช่น อำนาจบัญญัติสังฆาณัติ ตรากติกาสงฆ์ออกมา มีบทบังคับใช้ เป็นระเบียบเป็นกติกา ตั้งแต่ อดีตจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ในทางคณะสงฆ์ตำแหน่งเขาเรียกว่าพระสังฆาธิการ พระสังฆาธิการก็คือผู้ปกครองคณะสงฆ์ มีกำหนดไว้ในกฎ มหาเถรสมาคมฉบับที่ห้า ตั้งแต่โน่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกท่านว่านานมาแล้ว พระสังฆาธิการก็คือภิกษุ ผู้ดำรงตำแหน่งในการปกครอง เช่นว่าเป็นเจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ นี่อำเภอควนขนุนของเรามีมี ทั้งเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะอำเภอนี่คงไม่ต้องแนะนำนะ พูด รายการธรรมะก่อนนอนทางสถานีวิทยุที่ท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่นี้ทุกเป็นประจำ <laughs> ส่วนรองเจ้าคณะอำเภอนี่ แต่งตั้งยังไม่นานเท่าไหร่ก็คือท่านอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดโคกโดน ท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอควนขนุนในเวลานี้ แล้ว เจ้าคณะอื่นๆเช่นเจ้าคณะตำบล แต่ว่า ของพัทลุงควนขนุนนี่รองเจ้าคณะตำบลไม่ไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่ ถ้าต่างจังหวัดอื่นน่าจะมีอยู่บ้าง เจ้าอาวาส รองเจ้าวาดเดี๋ยวนี้รองเจ้าวาดนี่ก็ มีน้อยลง แต่ผู้ช่วยเจ้าวาดนี่มีมากอยู่โดยเฉพาะวัดใหญ่ๆอาจจะมีผู้ช่วยเจ้าวาดมากกว่าสองรูปสามรูป เจ้าคณะต่างๆท่านก็ได้ทำหน้าที่ แล้วก็มี อำนาจตามกฎหมายด้วย เพราะถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย โดยเฉพาะเจ้าวาดนี่มี มีอำนาจมากนะ ที่เราท่านทั้งหลายยังไม่รู้ ยกตัวอย่างว่ามีคนเข้ามา ทำอะไรภายในวัดนี่ถือว่าเจ้าวาดมีสิทธิ์ที่จะให้ทำหรือไม่ทำ เช่นถ้าเกิดมาทำ สิ่งที่ ทำสร้างความเดือดร้อนเจ้าวาดก็มีสิทธิ์ไล่ออกจากวัดได้ นะหรือว่า ในขณะเดียวกันถ้ามีคน มาสร้างสรรค์คุณงามความดีให้เกิดขึ้น โดยอาศัยพื้นที่ของวัด เจ้าวาดก็อาจจะอนุญาตให้ใช้พื้นที่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของท่านเจ้าวาด ตรงนี้ก็มี กฎหมายคอยรองรับอยู่ ก็ดีเหมือนกันที่มีกฎหมายรองรับเพราะว่า กรณี เกิดการ <coughs> ขัดแย้งเดี๋ยวจะมองว่าเลือกที่รักผลักที่ชังหรือว่าลำเอียง เข้าข้างนู้นเข้าข้างนี้เมื่อมีการต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายหรือตัดสินว่าจะเอาอย่างไร แต่พอมีกฎหมายรองรับทางบ้านเมืองนี่ก็ทำให้การทำงานหรือว่าการดำเนิน เรื่องราวต่างๆมันจะง่ายขึ้น ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดี ส่วนถ้าย้อนไปในครั้งพุทธกาลก็ยังไม่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องในกับทางศาสนามากนัก แต่ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ากฎหมายที่มารองรับอีก อย่างเช่นที่พระองค์ ตรัสหรือประทาน เรื่องคำที่เป็นธรรมวินัยนะ หรือแม้แต่ การบวช ไม่ได้บวชยุ่งยากเหมือนปัจจุบัน เพียงแต่พระองค์ตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมมันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด นี่ตรัสเท่านี้นะท่านบอก บุคคลคนนั้นที่อยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ ของพระพุทธองค์ก็ถือว่า เป็นนักบวชแล้ว เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์เป็นภิกษุแล้ว นี่คือ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า คำว่าความศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่ว่า เราไปอ้อนวอนขออะไรได้สมปรารถนา ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ก็คือความที่ เป็นไปอย่าง ที่ตรัส เพราะ ตรงกับสัจธรรมความจริงของธรรมชาติ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์คือมีผลอยู่จริง เอาย้อนกลับมาถึง ยุคปัจจุบันของเราอีก ในการบริหารกิจการงานคณะสงฆ์นี้ก็ต้องมีการแบ่งหน้าที่อย่างที่กล่าวแล้วตอนต้นก็คือมีการจัดรูปแบบองค์กร องค์การรูปแบบงานต่างๆถ้าพูดง่ายๆก็คือการจัดตำแหน่งนั่นเอง ตำแหน่ง ในองค์กรหนึ่งในหน่วยงานหนึ่ง ก็มีบุคคลหรือบุคลากร หลายท่านด้วยกัน หลายตำแหน่งด้วยกัน ทีนี้เวลาการจัดว่าใครทำอะไรอย่างไรก็ต้องดูตามความถนัด ตามความสามารถตามความรับผิดชอบ ส่วนคณะสงฆ์นี่เบื้องต้น พระพุทธองค์ก็ทรง กำหนดว่าภิกษุ ผู้ที่มี อาวุโส หรือว่ามีอายุการพรรษามาก ให้ทำหน้าที่ก่อน ก็ เข้าใจว่า น่าจะเป็นการ บริหารที่ เรียบง่ายที่สุดแต่ได้ผลประโยชน์สูงสุด เคยยกตัวอย่างให้ฟังแล้วว่าทำไม คนที่ผ่านประสบการณ์มาก่อน จึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้นำได้ก่อน นั่นก็เพราะว่า ท่านได้เห็นเรื่องราวทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องไม่ดีเรื่องของปัญหาเรื่องของ อะไรที่ทำแล้วเกิด ประโยชน์ทำแล้วเกิดโทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บุคคลที่ว่านี้ก็ต้องตั้งอยู่ในคุณธรรมสูงด้วย จึงจะเป็นผู้นำ ในเบื้องต้นได้ แต่ต่อมาเมื่องานมันเพิ่มมากขึ้น จะอาศัยว่า ผ่านการเวลามามากอย่างเดียวไม่ได้ไม่พอ ความรู้ความสามารถก็ต้องเพิ่มเข้ามา การบริหารงานบุคคลจึงต้อง มีความหลากหลายมากขึ้น แต่เป็นทางโลกก็จะมีการ สอบสัมภาษณ์การคัดเลือกกว่าจะได้บรรจุนี่โอ้ยาก <laughs> แต่การทำหน้าที่ในทางศาสนานี่ก็ต้องดูความพร้อมเป็นหลัก ว่าพระคุณเจ้าพระภิกษุรูปนั้น ที่บวชเข้ามาแล้วนี่ ทำหน้าที่ในส่วนไหนส่วนใดได้บ้าง ทาง คณะพระผู้ใหญ่ก็พิจารณา ว่าท่านรับ ผิดชอบในงานส่วนนั้นส่วนนี้ นี่จัดว่าเป็นการ บริหารงานคณะสงฆ์ เพราะต้องไม่ลืมว่าเวลา เรื่องราวเกิดขึ้นหรือการตัดสินใจนี่อำนาจสำคัญ ผู้ใช้อำนาจจึงต้อง มีคุณสมบัติที่ พอเหมาะกับอำนาจอำนาจที่ตนได้รับ ในการตัดสินใจในเรื่องนั้นๆให้กิจการงานดำเนินการไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยได้ หรือบางครั้งก็ช่วยให้งานนั้น มีความสะดวกด้วยการเข้าไปสนับสนุน ก็ต้องอาศัยอำนาจการตัดสินใจของเจ้าคณะพระสังฆาธิการ โดยอาศัยพระธรรมวินัยและตัวบทกฎหมายกฎข้อระเบียบมาสนับสนุนด้วย นี่คือ หน้าที่หรือบางครั้ง แม้ว่าท่านจะไม่ได้ลงมือทำในงานนั้นๆ แต่การเข้าไปควบคุมดูแล ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะ มองอยู่ห่างๆ แต่มองด้วยความรู้และประสบการณ์ที่ท่านมี ทำให้ กิจการงานพระศาสนาหรือการ แก้ปัญหาเกิดขึ้นได้นี่เดี๋ยวนี้ก็มีการตั้ง พระเถระผู้มีอายุการพรรษามาก ท่านอาจจะไม่คล่องตัวในเรื่องของการเดินการ ประชุมการปฏิบัติกิจต่างๆของสงฆ์แต่ว่า ท่านยังมีสติปัญญา จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผ่านโลกมาเยอะผ่านญาติโยมมาเยอะ เห็น เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และก็เป็นการ เคารพให้เกียรติของท่านก็เลยมีการ ยกให้เป็นที่ปรึกษา เนี่ยที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้างที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดบ้าง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคบ้าง เนี่ยเพราะว่าท่านยังมี เรียกว่ายังมีประโยชน์อยู่กับพระศาสนาและก็ให้เกียรติท่านด้วย นี่ก็คือช่วยดูแลอยู่ห่างๆแล้วก็เป็นการดูแลที่ที่ดี บางครั้ง ในการทำงานอาจจะมีการขัดแย้งกันบ้าง แต่ผู้ที่มีประสบการณ์ก็สามารถจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่จึง มีความสำคัญในการ ส่งเสริมสร้างบุคลากรทางศาสนาขึ้นมา แล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การศึกษาหรือว่าสิกขานี่เป็นสิ่งสำคัญ หลักๆก็คือไตรสิกขานะ แม้แต่ฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกันต้องยึดหลักไตรสิกขาเอาไว้ได้ ศีลเป็นเบื้องต้น สมาธิเป็นท่ามกลางและปัญญาสูงสุด การฝึกอบรมก็ เริ่มตั้งแต่การเรียนรู้ทฤษฎีเป็นต้น นี่เดี๋ยวอีกประมาณ สี่ สี่วันนี่ ต้องไปจัดสถานที่ที่วัดสุวรรณวิชัยแล้ววัน วันวันพฤหัสบดีที่สิบเก้า พอดีเลยอาตมามี กิจนิมนต์ท่านอาจารย์พระครู เจ้าวาด <coughs> พระครูวิสุทธิปริยัติคุณ เจ้าวัดวัด ควนแพรกหา ได้นิมนต์ไว้วันพฤหัสบดีที่สิบเก้า หลังจากเสร็จงานงานศพนะที่วัดวัดควนแพรกหา หลังจากนั้นก็น่าจะไปดูสถานที่ที่วัดสุวรรณวิชัย เตรียมสถานที่ประชุม ก็จะว่าเรื่องราวที่ประชุมที่จะเกิดขึ้นก็คือเตรียมงาน สอบนักธรรม ประจำปีนี้ นักธรรมนี่สอบก่อนออกพรรษาเหมือนที่กล่าวแล้วเมื่อวาน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สี่วัน ส่วนนักธรรมโทก็อยู่ในเดือนหน้า เอานักธรรมตรีก่อนในพรรษา นอกจากเรื่องของการสอบธรรมแล้วอาจจะมีเรื่องของ ปีนี้ทางอำเภอควนขนุนนี่ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการ <coughs> โยกย้ายการแต่งตั้งมากพอสมควร ก็อาจจะพูดถึงเรื่องของกิจการงานบริหารคณะสงฆ์ด้วย ว่าจะให้ใครทำหน้าที่อะไรตอนนี้ ตราตั้งก็เตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันที่ยี่สิบก็จะมีการ การมอบ มอบมอบทั้งตราตั้งและมอบทั้ง หน้าที่ แต่ว่าพระคุณเจ้าภิกษุ ที่ท่านได้รับนี่ โดยมากท่านก็ทำงานมาก่อนแล้ว บางรูปก็เพียงแต่ว่า โยกย้ายชื่อ การทำงานก็เหมือนเดิม บางท่านก็ ตั้งขึ้นมาใหม่ แต่ก็เหมาะสมดูแล้วเหมาะสม เนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีเหมือนกันที่อำเภอควนขนุนเรามี บุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถมีความเสียสละ ได้ช่วยกันทำให้งาน กิจการพระศาสนา ดำรงคงอยู่ ไม่เสื่อม นอกจากไม่เสื่อมแล้วมีความเจริญยิ่งขึ้น เดี๋ยวต่อไปก็คงจะมี พัฒนาการให้ทันโลกทันธรรมมากขึ้น ธรรมนี่เหมือนเดิมนะ หมายถึงว่า ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี่คำว่าธรรมนี่ ธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองโลกป้องกันไม่ให้ตกอบาย ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าทันโลกนี่โลกมันพัฒนาไปเร็วเหลือเกิน ถ้าเราพระสงฆ์องค์เจ้าเรา ช้า บางครั้งก็เร่งภาษามารบานว่าไม่ทันกิน <laughs> เพราะจะไม่ทันญาติโยมนั่นเอง แต่ เคยมี พระมหาเถระ ท่านเคย เคยให้แง่คิดไว้ทั้งสองด้าน พระเราต้องทันโยมทันโลก หมายถึงต้องเรียนรู้บ้างอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆ ไม่งั้นจะเป็นคนเซอะคนเชย คนไม่ทันการ แต่ในการเดียวกันอย่านำหน้าโยมมากนัก บางอย่างถ้าไปเก่งกว่าโยมมากก็มันอาจจะไม่ใช่หน้าที่ของ ภิกษุหรือสมณะผู้สงบมากเกินไป เช่น เขาบอกว่าอะไรนะ อยากรู้วินัย ให้ไปถามโยม อยากรู้เรื่องของเทคโนโลยีให้มาถามพระ อันนั้นก็ล้ำเกินไปเอาพอพอดีนะ อันนี้ก็ ต้องอยู่ที่ศิลปะในการบริหาร หน้าที่ของแต่ละฝักแต่ละฝ่าย นะ บางครั้ง บุคคลที่เข้ามาในพระศาสนาก็มีมากมายหลายรูปแบบ มีคนที่ สมบูรณ์ครบบริบูรณ์ก็มี มีคนที่ขาดก็มี มีคนที่เกินก็มี ดังนั้นการเลือกใช้คนให้เหมาะกับงานนี้ ยากพอสมควร พระพุทธเจ้ามีการเลือกคนเหมือนกัน เรื่องนี้เคยนำมาเล่า สองสาม ครั้งแล้วอาจจะเล่าซ้ำก็ได้เผื่อท่านผู้ฟังท่านไหนเพิ่งเปิดขึ้น มาเจอได้ฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง คราวหนึ่งพระพุทธเจ้าไปไปยังหมู่บ้านที่มีคนเลี้ยงม้า ชื่อว่านายเกสี ก็สนทนากัน ว่าการฝึกม้าฝึกคนนั้นเป็นอย่างไร นายเกสีนี่กราบทูลว่าข้าพระองค์ ใช้สามวิธีในการฝึก ก็คือนุ่มนวลบ้างรุนแรงบ้าง แบบผสมผสานบ้าง มีทั้งนุ่มนวลและรุนแรง พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่าถ้าใช้สามวิธีไม่ได้ผลแล้วจะทำอย่างไร คือถามสามวิธีการแล้วฝึกคนยังไม่ฝึกฝึกม้ายังไม่สำเร็จ ท่านจะทำยังไง คนเลี้ยงม้าคนนี้ก็บอกว่า ถ้าตัวไหนฝึกไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งเสีย เพราะว่าถ้าปล่อยไปก็จะทำให้เสียชื่อสถาบัน เสียชื่อสถาบัน พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าพระองค์ก็เหมือนกัน การฝึกคนก็เหมือนกับการฝึกม้าของท่าน อาจจะมีวิธีที่นุ่มนวล แล้วก็มีวิธีที่ใช้ความรุนแรงเช่น คนนิก นิกหะนิกหัง ปักไคหะปักหังใช่ไหม ที่เราได้ยินบ่อยๆ คือยกย่องคนที่ควรยกย่อง ตำหนิคนที่ควรตำหนิ และบางครั้งก็ยกย่องด้วยตำหนิด้วย นายเกสีก็ฉลาดถามเหมือนกัน ทูลถามว่า ถ้าพระองค์ใช้ทั้งสามวิธีแล้วไม่ได้ผลจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า ท่าน ฆ่าม้าที่ไม่มีคุณสมบัติ เพียงพอกับการใช้งาน ใช่ไหม นายเกสีตอบว่าใช่ฆ่า พระเจ้าก็เลยบอกว่าพระองค์ก็ฆ่าเหมือนกัน แต่การฆ่าของเราเป็นการฆ่าแบบสมณะ อธิบายว่าในวินัยของพระอริยเจ้าไม่มีการฆ่าทางร่างกาย แต่การฆ่าทางอริยวินัยก็คือการ เลิกยุ่งเกี่ยว ไม่สั่งสอนไม่บอกไม่กล่าว อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป ไม่บอกไม่สอนไม่กล่าวอีกต่อไป บุคคลคนนั้นก็จะเสียโอกาส หมายถึงว่าหมดโอกาสที่จะเจริญเติบโตในทางธรรม นี่ถ้าเป็นทางโลกก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า ผู้รู้บัณฑิตไม่สนใจไม่ใส่ใจ คือไม่เอาใจใส่ เพราะเรานี่ ทำตัวไม่ดี ก็มีไม่มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เนี่ยการบริหารกิจการกิจการคณะสงฆ์ก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงมีวิธี อ่อนนุ่มนวลบ้าง หยาบหรือว่าใช้ การลงโทษบ้าง แต่ต้อง เอาที่ทำได้ เอากลับมาที่การบริหารกิจการคณะสงฆ์ต่อ พระพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือนว่า ในหลักปกครองนี่พระสงฆ์มาจากหลายที่หลายถิ่น และก็บางคนก็มีอุปนิสัยแตกต่างกัน แต่ก็มีความงามในเรื่องของความดี คือทุกทุกรูปทุกคน ที่เข้ามานั้นล้วนแต่มีดี ถ้าเป็นความสวยงามก็เปรียบเสมือนดอกไม้ที่หลากสี มาจากหลายตระกูล แล้วก็อาจจะมีหลายกลิ่นด้วย แต่เมื่อมาร้อยเรียงด้วยเส้นด้ายแล้วก็จะดูสวยงามเป็นระเบียบ เหมือนท่านผู้ฟังเคยเห็นคน ร้อยพวงดอกไม้ขายนั่นแหละ หมู่คณะสงฆ์ก็เหมือนกัน เมื่อนำมารวบนำมาจัดให้เป็นระเบียบใส่แจกัน ก็จะมีความสวยงามเหมาะแก่การตั้งที่โต๊ะหมู่บูชา หรือหน้า พระสงฆ์หน้าพระประธาน เนี่ย วิธีการจัดคนก็เหมือนกัน เบื้องต้นเราจึงควรให้การศึกษา กับพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่บวชเข้ามา เมื่อท่านมีความรู้ในทางธรรมแล้ว ท่านก็จะช่วยบริหารด้านปริยัติ และในขณะเดียวกันท่านก็ปฏิบัติไปด้วย จึงมีความงอความงามพร้อม งามรูปนี่ก็คือเสกียวัตรงดงาม งามวิทย์ก็คือมีปริยัติวิทยาความรู้ ตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกปริญญาธรรม หรือในทางจิต ท่านก็เป็นคนที่มีคุณธรรม อาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่า บรรลุ อริยธรรมขั้นสูง เพียงแค่มี กิริยามารยาทเหมาะแก่การกราบการไหว้ของ เป็นที่ตั้งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ก็ถือว่าเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาแล้ว เนี่ย วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวของ การบริหารกิจการคณะสงฆ์มาเสนอกับท่านผู้ฟังจริงๆมันกว้างมากนะแต่ว่าพูด พอคร่าวๆตามเวลาอำนวย ที่สุดคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวะปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้ง วันเสาร์หน้า เจริญพร จะเช ทุชนะสังสักขัง พระเช สาธุสมาคมัง กระ ปุญญมโหรตัง สระ นิจมะนิจตัง หลีกเลี่ยงคนผ่าน สังสรรค์บัณฑิต ทำดีเป็นนิจ คิดถึงอนิจจัง อย่าคบคนหมู่ร้ายทรชน คบแต่บัณฑิตคนปราชญ์แท้ วันคืนรวดเร็วดล บุญเร่งทำนา เห็นอนิจ นั่นแล ล่วงพ้นสงสาร ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน